มามื้อนี้เราก็ได้ไปยันกับไม้เนาะ ตัวมื้อวานนี้เราใส่เนาะ ไป เราไปเบิ่งว่าสิถือหนูอะไรเนาะ ไปเบิ่งว่าสิมีหนูมาถือกับไม้หรือว่ากับเล็บนี่บ่เนาะ ใกล้สิถึงแล้วเนาะ ใกล้สิถึงแล้ว ไปเบิ่งว่าสิถือหนูเนี่ยเนาะ สิถือจักโตเนาะ โอ้ถือสองสามตัวอีก โอ้โหทุกคน ตัวนี้ก็บ่ถึงหยัง ถือหนูตัวนึงเนาะ ตัวนึงก็ตัวนี้เนาะ โน่หนูยังบ่ทันไต่เนาะ โอ้บ่ได้เลยตัวนี้เนาะ โอ้ได้ถือหนูตัวนึงเนาะ ใหญ่ขนาดตัวนี้เนาะ โอ้โห หนูหยังเนาะ เมื่อยขนาดทุกคนเลยมาไกล โอ้ถือสองสามโตนี้เนาะ ถืออะไรกินนี้เนาะ ถือกัดเฮานี่ก็ถือได้สามโตเนาะ ตัวนึงก็ตัวนี้เนาะ ตัวนึงก็หนูแดงเนาะ หนูแดงที่บ่ทันไต่เนาะตัวนี้เนาะ อืม โอ้ตัวนึงคันถือนี้เนาะ ใส่ออมมืด นี่นะเฮาก็ใส่นี่เนาะ ตัวนี้ก็ถือแต่ว่าบ่บ่ได้เนาะ สงสัยมันจะหนีได้เนาะ ตัวนี้ก็ บ่ถึงอย่างอีก หนูก็บ่ ทุกคนเลยหนูมากินตัวนี้หมดเลยยังบ่ เนาะ ได้ให้สี่ตัวเนาะ ตัวนึงก็ สี่ตัวเนาะ หนูแดงตัวนึงเนาะ ตัวนี้หนูเลยเนาะเคี้ยวมันยาวๆเนาะ บ่ว่าหนูเลยเนาะ หนูแดงสองตัวเนาะ แต่ตัวนี้ ลำไส้มันอ้อมหมดเลยเนาะ อ้อมหมดเลย ตัวนี้หนูมากินไหลทุกคน กับเล็กของเฮาเนาะตัวนึงก็ กับเล็กของเฮานี่มันอ่อนแฮนถือหนูบ่ตายเนาะ ถือแต่ว่าหนูยังหนีได้เนาะ อ่อนโพด ได้ตัวนึงเนาะ ก็ จบแค่นี้เนาะคลิปนี้เนาะใครดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอ้